มาโนโบรุจ่ายเรียดวรชิตจังหวะเดียวให้กับทางดุมบูย่า ได้ไซก้อยครับว่า ยังเบาอยู่
มีโอกาสได้ทักทายครับสำหรับดูบูย่า จากวรชิตที่ป้ายจังหวะเดียวมาให้สวยเลยครับแต่จังหวะยิงเนี่ยยากนิดนึงนะเจอแอตตันเข้ามาบีบนะครับ
ทาเดลี่โฉบ เจอพลเอกหมาแล้วครับพรวดของพลเอกครับทาเดลี่เปิดติดบล็อก ยุทธกรช่วยบล็อกแล้วจังหวะได้ซ้ายของสุพนันไหลมาให้โนโบรุก็ไม่เข้ากรอบครับ ฟองไว้ฉลับ น่าจะได้เตะมุมแบบนี้
เกือบจะยิงต่อเนื่องเหมือนกันนะครับสำหรับโนโบรุ ว่าลูกนี้นี่พลาดเป้าไปนิดเดียว จากบอลที่สุพนันฝากมาให้แล้วเนี่ยครับบอลไปฉลับเชกินี่นิดนึงนะครับจังหวะยิงไกลของโนโบรุ นัดที่แล้วนี่ตีเสมอให้ท่าเรือแบบนัด
เควินพื้นที่มีก้มหน้าแหละครับแต่ว่าก็ยิงแบบบดพื้นไปไม่ได้ลุ้นอะไร
คือเป็นซีซั่นที่เขาแอสซิสต์ได้เยอะแต่ว่ายังไม่มีประตูนะครับ ยังยิงในไทยลีกซีซั่นนี้ไม่ได้นะเควิน ประตูล่าสุดนี้ทำได้ตั้งแต่มีนาปีที่แล้วนะครับที่เจอกับอุทัย
คลองบอลดวลกับ อัสนาวี ย้อนมา พิรวัตรเปิดมาหาคลีกอทั้งเสาสอง <laughs> แล้ว 1-0 ที่ ประจวบขึ้นนำเลยครับโอ้โหจังหวะมิชินวัตรนี่จะขึ้นถึงแต่ว่าไม่ถึงครับ
สุดท้ายในบอลเนี่ยลอยมาถึงครีกอร์แล้วก็โหม่งลูกนี้เข้าไปไม่พลาดนะครับโอ้นี่ก็ทำประตูได้ต่อเนื่องเลยครับสำหรับครีกอร์มูอาเรสทำให้พีทีประจวบขึ้นนำไปแล้วครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนี่จะเป็นประตูที่16ของเขาในไทยลีกซีซั่นนี้นะครับแต่ว่าเป็น9ลูกกับพีทีประจวบนะครับ
ดูภาพช้าว่าตรงนั้นเนี่ยชินวัตร ขึ้นมาไม่โดนอย่างไรนะครับ
ครับ
ทั้งที่วิสัยน่าจะขึ้นโดนบอลได้
บอลจากทางขวาที่ย้อนให้มาแล้วบรรจงหยอดมาในกรอบโอ้เหลือๆเลยครับไม่ล้ำเลยครับ และตรงนี้ที่ไม่ทันได้ขึ้นนะครับสำหรับชินวัตร คือจริงๆเหลี่ยมมันน่าจะถึงเขาก่อนด้วยแต่ว่าขึ้นแล้วไม่สุดนะครับกลายว่าวิถีบอลเนี่ยมันมาถึงครีกอร์พอดีนะครับ
เหมือนโดนเฉียวๆมาใส่หน้าผากคลีกอด้วยครับนั่นนะครับ
นะครับ เลยทำให้สมพรยศนี่ก็ไปไม่ทันด้วยครับ โอ้แล้วหม่งคือบอลเนี่ยเสียบเสาเลยนะครับสำหรับครีกอร์ โอ้โหนี่ยิงในลีกมา4นัดติดแล้วนะครับ5ประตูจาก4เกมหลัง
พิรวัตรจังหวะเดียวกับทางฟิลิปปินส์เสียบอลอาครับดูว่ามาได้ตรงนี้ดูบุย่าโอกาสตรงไหนมีโอกาสนะโอ้โห ว่า ตัวขวาก็มีทาเดลี่แต่ว่ายังตีเสมอไม่ได้ครับ
คือ ฉกฉวยจากความผิดพลาดของปีติประจวบได้แล้วแต่ว่าลงโทษไม่ได้เองนะครับตรงนี้โนโบรุที่ไปปั๊มแย่งบอลมาได้ก่อนที่เบดนเนี่ยจะฝากมาให้ดูบูย่าพลิกเข้าเหลี่ยมขวาแล้วตัดสินใจจบเองนะครับ คือพอเห็นช่องให้ลองยิงเองแต่ก็ทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ครับ แบบนี้ก็เลยโดนทันเดลี่บ่นนะ
ตัวทางซ้ายจะหาช่องได้หรือไม่ ผู้สพาเรามา รอแล้วไปเองไปเข้าไปโทษยาวนี่นึงก็ไปปั๊มกันตรงนี้ได้บอลอยู่ที่อาสนาวี เปิดทางเสาสองลุมบูย่าได้โขกนี่ก็ <laughs> ตรงตัวของรัตนัยแหละครับ โดนไม่เต็มเท่าไหร่ โดยเท้าซ้ายนะครับ เลือกมาทางเสาสองรัตนัยมาคว้าตรงนี้กลายเป็นว่าดูย่าโขกไปโดนกัน ออกหลังเองแหละครับ ตัวโดนยศกรว่าโดนทางจินวัฒน์แต่อย่างนี้เป็นเตะมุมของทางการท่าเรือนะครับรัตนัยนึกว่าจะได้ฟาวล์ดูว่าโดนสีใครกันแน่
โอ้ย
อ๋อ
ลูกนี้เนี่ยมันมา
พาลุยเองครับเลาะ
แบบนี้ก็เลย
ไต่เส้นมา
โดนทันเดดี้บ่นนะ
ได้เรื่อยๆแล้วไหลให้เควินโฉบตาม โฉบแล้วเปิดเสาแรก โดนเชงนี่ดักได้แล้วจังหวะสองครับดูว่ารัตนัยทุบออกมาทางอาร์สวีเติมมาทีนี้ดูมุย่าไปเบียดแล้วยิงตีเสมอได้แต่ฟาวล์ซะก่อน จังหวะที่ดูมุย่าไปเบียดนะครับ ผู้ตัดสินเป่าว่าเป็นจังหวะได้ฟาวล์ของทางประจวบก่อนแล้วครับ รัตนัย บรรจงมาให้กับทางยศกรโดนดักได้ครับทเดลี่ได้ซ้ายไหลดูมุย่าเกี่ยวส้นมาให้กับบอชิดเบิ้ลไปทางเสาสองเควินไปบังกันเองกับดูมุย่าโอ้โห ว่า
โอ้จริงๆลูกนี้ไอเดียเขาทำมาเนี่ยเกือบจะสวยอยู่แล้วแต่พอจังหวะดูโบย่าตามมาเล่นในกลายเป็นว่าต่างฝ่ายต่างก็เข้าใจว่าเป็นบอลของตัวเองนะครับทั้งดูโบย่าทั้งเควินเนี่ยโอ้สุดท้ายเลยกลายเป็นไม่ได้ยิงนะครับลูกนี้
เร่งของการท่าเรืออัสดาวีพื้นที่มีนะครับเลาะมาแล้วได้ขวาเลาะมาซ้ายไปต้องเป็นขวาใหม่ไหลให้กับวรชิต ขึ้นมาที่ อัสนาวีมันเป็นซ้ายคนเดียวครับ เลยไม่ถนัดเท่าไหร่บอลแถวสองกระชอกมาที่เควิน เร่งต่อ ดองบอมมาให้ดุมบูย่า ข้ามคานยังตีเสมอไม่ได้
โอ้โหลูกนี้นี่ก็เปิดเข้ามาเข้าศีรษะของดูบูย่าพอดีนะแต่ว่ากดลูกไม่ลงครับ จากบอลที่เควินเปิดมาให้และลูกนี้จริงๆก็เกิดจะไปชนกันอีกแล้วนะครับเล่นในเกมลูกของท่าเรือเนี่ย ทาเดลี่พยายามจะวิ่งสอดมาแต่บอลมันตกใส่ศีรษะของดูบูย่าแต่ก็ถือว่าใกล้เคียงมากกับการที่จะลุ้นตีเสมอ
เหลือ อีก40วิครับบอลยาวของโอรชิตมันเควินลงพื้นได้เอาเควินมองหาเป้า เล็งเป้าแล้วครับเล็งแล้วเปิดย้อยมาหาดุมโบย่าได้แปะก็น้ำหนักไม่พอโดนเชนี่ค้ำอยู่นะครับบอลถึงก็จริงแต่ว่าไม่สามารถที่จะเพิ่มน้ำหนักบอลได้
คือบอลมาถึงศีรษะของดูโบย่าเนี่ยในครึ่งแรกไม่ต่ำกว่า 3-4 ครั้งแล้วแต่ว่า น้ำหนักที่หม่งมันไม่ได้แรงมากนะรัตนัยก็ แต่ตอนนี้เนี่ยได้ขึ้นมาก่อนครับตาอัวครับแล้วได้โคกด้วยโอ้โหเกือบหายครับโอ้เกือบได้ลูก2ครับพีทีประจวบ โอ้โหครีกอครับ ครึ่งแรกนี่ก็มงได้นะครับครึ่งหลังมานี่ก็เกือบทำได้เหมือนกันเนี่ยจากจังหวะเติมมาครับของตาอัวแล้วครอสมาให้เลยครับ โอ้แต่ว่าหม่งหลุดกรอบไปอย่างน่าเสียดายไม่มีตัวประกบด้วยครับ
ถ้ายืนตรงนี้ก็ไม่คืนพาดอกในเรามาถึงวรชิตแตะให้กับเทวินบรรจงเสาสองทาเดลี่ตั้งมาให้อัสนาวีโอ้โหเชกนี่ครับที่ยืนดักไว้ได้หนึบเลยครับแล้วทีนี้ประจวบจะสวนก็ยังสวนไม่ได้ ได้ยิงจอๆแต่ก็ยังไม่ผ่านบล็อกของทางพีทีประจวบนะครับแล้วเชกนี่ขอใช้สิทธิ์มึนหน่อยครับ
โหใช้ศีรษะบล็อกไปเต็มๆเลยนะเมื่อสักครู่นี้แต่ถือว่าเป็นจังหวะเข้าทำที่สวยมากๆของการท่าเรือนะครับน่าเสียดายที่เปลี่ยนให้เป็นประตูไม่สำเร็จนะลูกยิงของอาร์สนาวี จากบอลครอสมาแล้วทานเดลี่เนี่ยหม่งย้อนมาให้นะครับวอลเล่เต็มๆเลยแต่ว่าเชกินี่ก็ยืนดักอยู่ตรงนั้นพอดีครับ ตอนแรกนี่ก็ ทำท่าเหมือนจะไม่เป็นไร <laughs> จังหวะโขกสกัดเนี่ย โอ้ ยังดีใจอยู่เลยครับสักพักร่วงนะฮะ
ทางพิรวัตร มุมนี้ตาอัวคืน พิรวัตรมองแล้วเปิดไปหาทั้งขี้กอ ก็กด พอเป็นทางยศกรแต่กดไม่ลงครับ
สอดมาจากทางซ้ายนะฮะยศกร ตรงนี้เนี่ย จากพีรวัตรที่ครอสมาให้ครับเลยจากครีกอมาครับแล้วยศกรนี่ฉบ
รีบอลทางการท่าเรืออัศวีวชิตดีดมาให้ธีรศักดิ์ หากธีรศักดิ์ครองมันได้ รอตัวเติมกระชากเข้าเสาแรกแล้วล็อกหลอกมีตัวสองมาครับ เป็นพิรวัตรมาซอนที่เชกินี่ได้ว่าอุตส่าห์เอาชนะเชกินี่แล้วแต่ว่าพอจะง้างเนี่ย พิรวัตรแล้วครับมาบล็อกไว้ได้หนึบ
คือตอนแรกกระชากมาเนี่ยตั้งใจจะเปิดแต่พอเพื่อนเติมช้าเลยต้องตัดสินใจยิงนะสำหรับธีรศักดิ์
รุ่นประตูตีเสมอโดยเควิน เลือกโค้งมาเสาแรกได้ขึ้นเปลี่ยนทางหูบางเกินไปลูกนี้ว่าดูว่าเป็นโนบรุหรือไม่ครับหรือว่าจะเป็นธีรศักดิ์
น่าจะเป็นธีรศักดิ์นะครับที่ได้หม่งในจังหวะสุดท้ายเนี่ยโอ้โหบอลเปิดของเควินเนี่ยเกือบแผงฤทธิ์อีกครั้งหนึ่งมันเลยจากโนโบรุมาแล้วก็มาเข้าศีรษะของธีรศักดิ์แต่ว่า โดนลูกนี้เนี่ยมันเฉี่ยวเสานะครับ
จงเป้าอยู่ที่คลีกอวอลลงพื้นมาตรงนี้ไอ้ซักเป็นสมพรมาได้แล้วไม่พ้นเติมใหม่ตาวัวเห็นโล่งๆเห็นโล่งๆแล้วก็ 2-0 แล้วครับของตาวัวดอสซานโตสโอ้โห
โอ้เนี่ยฮะความแตกต่างของพีทีประจวบในวันนี้คือพอได้โอกาสแล้วพวกเขาได้ทำได้นะครับโอ้แล้วตรงนี้ต้องชมการจบสกอร์ของตาอัวเลยครับที่ตามไปเก็บจากความผิดพลาดของท่าเรือเองนะครับแล้วก็ยิงสวนเข้าไปเลยครับ โอ้โหประตูที่5ของตาอัวในไทยลีกซีซั่นนี้นะครับ โอ้ทำให้สถานการณ์ของท่าเรือก็ยากกว่าเดิมด้วยครับในช่วงเวลาที่เหลืออยู่
แต่ว่าจมูกไวมากแล้วตาอัวจังหวะที่สมพรเคลียร์มาไม่พ้นอันตรายเนี่ย
โอ้จากตรงนี้ครับที่วางยาวมาจะให้ครีกอร์แล้วสมพรออกมาตัดบอลสุดท้ายนี่ลูกมาเข้าเท้าของตาอัวพอดีครับโอ้แล้วจังหวะออกมาเนี่ยกลายเป็นว่าเขาห่างจากประตูมาเยอะแล้วโอ้โหน้ำหนักที่ตาอัวยิงมามันพอดิบพอดีเลยนะครับพยายามจะถอยไปปัดก็เอื้อมไปไม่ถึงบอลครับสำหรับสมพรเสร็จเลยครับลูกนี้ สื่อสารกันไม่ดีด้วยนะครับผู้รักษาประตูกับผู้เล่นในเกมรับของท่าเรือ 2-0 ไปแล้วครับที่ ประจวบ ขยับ
เข้าในไปที่ชันมงคลซ้าย
มันตรงเป้าอยู่ที่ครีกอบอลพื้นมาตรงนี้
บอลถึงกันนรินทะลุช่องอาครับหลุดมาเที่ยวนี้เพื่อที่จะเอา 3-0 โนไม่ได้ คลีกอไม่ได้ครับว่ายัง กดใส่ ท่าเรือเพิ่มไม่ได้
บอลมันโค้งไม่พอครับจังหวะ หลุดมายิงของครีกอโอ้โหแทงทะลุช่องให้มาสวยเลยครับชนะกับดักล้ำหน้ามาได้แล้วแต่จังหวะเอียงแปเนี่ยโอ้โหดูบอลโดนสมพรหรือเปล่าครับ จังหวะที่เอียง ยิงของโอ้อาจจะโดนปลายมือของสมพรนะครับ
ที่ ตันกันอยู่ บอกโด่งมาทางเสาสองได้ขึ้นคลุกิมัสกระชอกมาตัวซ้ำวอชิตก็โดนบล็อกดาบที่3คีรอน ผ่านมาได้วอชิตเก็บได้